คุณผู้ชมครับ ศึกชิงแชมป์โลกฟอร์มูล่าวันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถูกลากมาถึงโค้งสุดท้าย ณ อาบูดาบีกรังปรี ที่ซึ่งการควอลิฟายได้จุดชนวนการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ระหว่างผู้นำคะแนนแลนโด นอริส และผู้ท้าชิงฟอร์มร้อนแรงแม็กซ์ เวอร์สแตปเปน โดยแชมป์โลก สี่ สมัยจากทีม Red Bull Racing โชว์ฟอร์มสมราคา กดเวลาเฉือนคว้าตำแหน่งโพลโพซิชันไปครอง ตอกย้ำโมเมนตัมอันแข็งแกร่ง จากการคว้าแชมป์ ห้า จาก แปด สนามหลังสุด ขณะที่นอริส นักขับอังกฤษจากทีมแมคลาเรนต้องออกสตาร์ทในอันดับที่ สอง แม้ความรู้สึกผิดหวัง ที่พลาดตำแหน่งโพลในรอบตัดสินแชมป์จะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่นอริสยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม และกุมชะตาการลุ้นแชมป์โลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของตนเองไว้ในมือ บทความนี้จะวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุด เจาะลึกถึงวุฒิภาวะทางจิตใจที่เติบโตขึ้นของนอริส ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ และเปิดเงื่อนไขทั้งหมดสู่บัลลังก์แชมป์ของนักขับทั้ง สาม คน การสตาร์ทจากอันดับ สอง จะส่งผลต่อโอกาสของนอริสมากน้อยเพียงใด ในการต่อสู้กับเวอร์สแตปเปนที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง รอบคัดเลือกในสนามสุดท้ายมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะการได้ออกสตาร์ทจากตำแหน่งที่ดีที่สุด คือการชิงความได้เปรียบครั้งสำคัญ ก่อนที่ไฟแดงทั้ง ห้า ดวงจะดับลงในการแข่งขันจริง และผลในครั้งนี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวัง เมื่อการขับเคี่ยวเป็นไปอย่างสูสีจนถึงวินาทีสุดท้าย ผลการควอลิฟาย สาม อันดับแรกที่ยาสมารีนาเซอร์กิตมีดังนี้ อันดับที่ หนึ่ง Max Verstappen อันดับที่ สอง Lando Norris อันดับที่ สาม ออสการ์ ปีอาสตรี จากการวิเคราะห์ผล จะเห็นได้ว่าถึงแม้สองนักขับจากทีมแมคลาเรนจะพยายามอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่สามารถทำเวลาได้เร็วพอที่จะท้าทายความเร็วอันน่าทึ่งของ Max Verstappen ได้ โดยเวลาที่พวกเขาทำได้ในรอบคัดเลือกนั้น ยังไม่ดีเท่ากับที่ทำไว้ในรอบซ้อม อย่างไรก็ตาม การที่แมคลาเรนมีรถสองคันอยู่ในอันดับ สาม นั้นเป็นความได้เปรียบทางกลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่ มันเปิดโอกาสให้ทีมสามารถใช้ออสการ์ ปิอาสตรีในอันดับ สาม เป็นตัวแปรในการกดดันเวอร์สแตปเปนสร้างสถานการณ์คีมหนีบหรือ pincer movement ที่เรดบูลต้องคอยระวัง ขณะที่นักขับที่น่าสนใจอย่างจอร์จรัสเซลคว้าอันดับ สี่ มาครอง ส่วนอเล็กซ์อัลบอนนักขับไทยจากทีมวิลเลียมส์จบในอันดับที่ สิบเจ็ด แม้ผลงานในสนามจะน่าพอใจ แต่สำหรับตัวนอริสเอง การพลาดตำแหน่งโพลในรอบตัดสินแชมป์ย่อมสร้างความรู้สึกที่ซับซ้อน ซึ่งสะท้อนถึงวุฒิภาวะทางความคิดของเขาที่พัฒนาขึ้นอย่างมากในฤดูกาลนี้ นอกเหนือจากความเร็วและความสามารถในการควบคุมรถแข่งแล้ว สภาพจิตใจที่แข็งแกร่งคือปัจจัยที่ขาดไม่ได้ในการรับมือกับแรงกดดันมหาศาลของการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์โลก ซึ่งแลนโด นอร์ริสได้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตในด้านนี้อย่างชัดเจน จากการให้สัมภาษณ์หลังชัยชนะที่เซาเปาโลกลางปรี นอร์ริสยอมรับว่าในอดีตเขาเคยใส่ใจมากเกินไปกับความคิดเห็นและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภายนอก แต่ในปัจจุบันเขาได้เรียนรู้ที่จะไม่สนใจเสียงเหล่านั้น และหันมามุ่งเน้นการสร้างความมั่นใจและซื่อสัตย์ต่อตนเอง การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจนี้ช่วยเขาสามารถรับมือกับการต่อสู้เพื่อชิงแชมป์โลกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น วุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้นนี้คืออาวุธสำคัญที่เขาต้องใช้ในจังหวะออกสตาร์ท เมื่อเผชิญหน้ากับเวอร์สเตปเปนที่จ้องจะชิงความได้เปรียบในโค้งแรก ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อาจเคยสั่นสะคลอนนอริสในฤดูกาลก่อนๆได้อย่างง่ายดาย ด้วยสภาพจิตใจที่นิ่งและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนี้ เรามาดูกันว่าในเชิงตัวเลขแล้ว นอริสถือไพ่เหนือกว่าคู่แข่งมากน้อยเพียงใด นี่คือครั้งที่ สามสิบสอง ในประวัติศาสตร์ F วัน ที่ตำแหน่งแชมป์โลกประเภทนักขับต้องมาตัดสินกันในสนามสุดท้ายของปี โดยมีนักขับ สาม คนที่ยังคงมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ด้วยคะแนนสะสมล่าสุดดังนี้ อันดับที่ หนึ่ง แลนโด นอริส สี่ร้อยแปด แต้ม อันดับที่ สอง แม็กซ์ เวอร์สแตปเปน สามร้อยเก้าสิบหก แต้ม อันดับที่ สาม ออสการ์ ปีอาสตรี สามร้อยเก้าสิบสอง แต้ม นอริสเป็นผู้ที่ถือไพ่เหนือกว่าคู่แข่งทั้งหมด โดยมีเงื่อนไขที่ชัดเจนและเป็นไปได้สูงที่สุด สรุปง่ายๆ คือแค่เพียงได้ขึ้นโพเดียม ก็จะการันตีตำแหน่งแชมป์โลกสมัยแรกทันที โดยไม่ต้องสนใจอันดับของคู่แข่ง สำหรับเวอร์สเตปเปนภารกิจนั้นท้าทายกว่ามาก เขาต้องทำผลงานให้ดีที่สุด และต้องหวังให้คู่แข่งพลาดด้วย เส้นทางสู่แชมป์ที่ชัดเจนที่สุดของเขาคือ ต้องคว้าชัยชนะในการแข่งขันนี้ให้ได้ และในขณะเดียวกันต้องลุ้นให้นอริสจบการแข่งขันในอันดับที่ สี่ หรือต่ำกว่า ซึ่งหมายความว่าเขาไม่สามารถควบคุมชะตาชีวิตของตนเองได้ทั้งหมด ปิอาสตรีมีโอกาสน้อยที่สุดในบรรดาผู้ท้าชิงทั้ง สาม คน สถานการณ์ของเขานั้นซับซ้อนอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะต้องจบการแข่งขันใน สอง อันดับแรกแล้ว เขายังต้องภาวนาให้ทั้งนอริสและเวอร์สเตปเปนจบในอันดับที่ย่ำแย่พร้อมๆกัน ตัวอย่างเช่นแม้ว่าเขาจะคว้าชัยชนะได้สำเร็จ แต่ถ้านอริสจบการแข่งขันในอันดับที่ ห้า เขาก็จะพลาดแชมป์ไปอยู่ดี แม้ในทางทฤษฎีนอริสจะกุมความได้เปรียบไว้มากที่สุด แต่ในสนามแข่งที่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ความร้อนแรงของเวอร์สเตปเปนก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือบทสรุปของการต่อสู้อันยาวนานตลอดทั้งฤดูกาล เวอร์สเตปเปนมีโมเมนตัมที่ยอดเยี่ยม และความได้เปรียบจากการออกสตาร์ทในตำแหน่งโพลโพซิชัน ในขณะที่นอริสมีความได้เปรียบด้านคะแนนสะสม และสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดูแล้วโอกาสที่นอริสจะเป็นแชมป์โลกสมัยแรก มีสูงมากๆ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วคุณล่ะ เชียร์ใคร และอยากเห็นใครคว้าแชมป์ เอฟ วัน ปีนี้ แฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกต้องจับตาดูการแข่งขันนี้อย่างไม่กระพริบตา เพราะไม่ว่าใครจะยืนอยู่บนโพเดียมสูงสุด ชัยชนะครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เอฟ วัน ไปอีกนานแสนนาน